สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นหนังสือเสียงที่ชื่อว่าญาณวิเศษจากอดีตชาติ ผลงานของอ.ระสานนท์สำหรับครั้งนี้เป็น EP ที่ 14 ตอนแผ่อานิสงส์ มีอยู่ระยะหนึ่ง ฉันออดแอดจนทำให้คิดว่าน่ากลัวอายุจะไม่ยืน ลูกสาวคนโตแต่งงานไปแล้ว แล้วก็ตายจากไปแล้วด้วย ทิ้งหลานสาวสองคนไว้ให้ยายดูต่างหน้า ลูกสาวคนที่สองก็แต่งงานไปแล้วกับวิศวกรซึ่งเป็นคนดีมาก ฐานะทางบ้านเขาก็ดี ยังเหลือแต่ลูกชายซึ่งฉันรักและเป็นห่วงมาก ได้เรียนสำเร็จแล้ว ทำงานแล้ว เพื่อนผู้หญิงมากเหลือเกิน เพราะหล่อเหลาเอาการอยู่ ฉันอบรมทั้งสองคนหลังนี้อย่างดีที่สุด และเขาก็เชื่อฟังและปฏิบัติตาม ได้ความว่าลูกชายกำลังติดพันอยู่กับเพื่อนผู้หญิงที่ทำงานด้วยกัน จึงเรียกมาและบอกให้ตัดสินใจเสียว่าจะเลือกใคร แล้วขอให้ตัดสินใจเร็วๆ ฉันจะจัดงานแต่งงานให้เรียบร้อยหมดห่วงสักที ถ้ายังไม่ตายก็จะได้มีโอกาสได้เห็นหลานย่าเสียด้วยเร็วๆ ลูกชายก็ตกลงตัดสินใจเลือกคนที่ทำงานร่วมบริษัทเดียวกัน ฉันก็ไปหาหลวงพ่อวัดพลับ ให้หาฤกษ์แล้วก็จัดการเตรียมของมั่น วันนั้นขณะที่ฉันอยู่ร้านเพชรที่บ้านหม้อ อยู่ๆก็ให้นึกสังหรณ์ขึ้นมาว่ามีคนกำลังต้องการพบ แต่หาตัวฉันไม่ได้ ก็จับโทรศัพท์โทรกลับมาถามที่บ้าน ก็เกิดเป็นเรื่องจริงว่าน้องสาวโทรศัพท์มาบอก มีเรื่องด่วนต้องการจะบอก ประเดี๋ยวจะโทรมาใหม่ ฉันก็สั่งว่าถ้าน้องโทรมาอีกแล้วก็ให้โทรไปที่ร้านที่บ้านหม้อ กะว่ายังจะต้องอยู่อีกนาน เพราะกำลังออกแบบแหวนมั่นอยู่ พักใหญ่ๆ น้องสาวก็โทรศัพท์ไปที่ร้านนั้น และบอกว่าพี่สาวคนโตกำลังเจ็บหนัก อยู่ห้อง ICU โรงพยาบาลพญาไท ฉันก็รีบออกจากร้านเพชร พอดีเสร็จธุระแล้วด้วย ตรงดิ่งไปที่โรงพยาบาล ก่อนจะไปในห้อง ICU ต้องสวมหมวกใส่เสื้อคลุมทับ ใส่รองเท้าของโรงพยาบาล พอเข้าไปที่เตียงที่พี่สาวนอนอยู่ เห็นมีที่ครอบปิดอยู่ทั้งจมูกและปาก พูดไม่ได้ นอนหลับตานิ่ง หมอกำลังให้ออกซิเจนอยู่ ฉันก็ถามพยาบาลซึ่งเป็นหัวหน้าอยู่ในห้องนั้นว่า อาการเป็นอย่างไร ได้รับคำตอบว่า ไตไม่ทำงาน ไตวาย กำลังช่วยชีวิตโดยล้างไตให้ ฉันก็ถามว่ามีหวังว่าจะรอดไหม พยาบาลก็ตอบว่าไม่แน่ใจว่าจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ อาการยังอยู่ในขั้นอันตราย ฉันกลับไปที่เตียงพี่สาวอีกแล้วก็ชะโงกเข้าไปบอกที่หูว่า พี่ใหญ่น้องมาเยี่ยมเดี๋ยวจะกลับไปนั่งสมาธิแล้วจะแผ่อานิสงส์มาให้ให้เตรียมใจรับอานิสงส์นะ ฉันกลัวพี่สาวจะไม่ได้ยินก็บอกอีกว่าถ้าได้ยินก็ให้กระพริบตา พี่สาวก็กระพริบตารับคำฉันก็ลากลับตรงดิ่งมาบ้านอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อก็เข้าห้องพระเข้าไปอธิษฐานว่า จะนั่งสมาธิเพื่อแผ่อานิสงส์ไปให้พี่สาวที่กำลังเจ็บหนักอยู่ที่โรงพยาบาล ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณเบื้องหน้าและเบื้องบนทั้งหลายช่วยลูกด้วย ถ้าพี่สาวลูกจะต้องตายก็ขอให้ไปโดยสะดวกอย่าทรมานเลยแต่ถ้ายังมีโอกาสที่จะรอดชีวิตก็ขอให้อานิสงส์ที่ลูกจะนั่งสมาธิครั้งนี้ส่งถึงคนเจ็บและให้หนักเป็นเบาและให้รอดชีวิตด้วย ฉันจุดธูป9ดอกพอเอื้อมมือไปปักที่กระถางธูปก็มีเสียงบอกที่หูว่ารับศีลห้าก่อนนะลูก ฉันก็รับศีลห้าแล้วก็เข้าไปนั่งในห้องนอนซึ่งเปิดแอร์ไว้เพราะอากาศข้างนอกร้อนมาก ฉันนั่งสมาธิจิตครู่เดียวก็มองเห็นดวงไฟดวงใหญ่ขนาดเท่ากับไฟส่องเครื่องบิน ดวงไฟนั้นเปิดอยู่แต่จมอยู่ใต้น้ำลึกลงไปแต่ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาจนพ้นน้ำแสงไฟยังปรากฏอยู่ ทันใดนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งซึ่งทรงภูษาแบบที่สะพานพุทธแต่ไม่ได้สวมพระมาลาก็ปรากฏขึ้นเห็นชัดมาก ในจิตฉันก็ถวายความเคารพท่าน ท่านทรงยิ้มน้อยๆอยู่พักหนึ่งก็หายไป ทันทีที่ปรากฏภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ขึ้นแทนที่พระองค์ท่านทรงเสื้อขาวกระดุม5 เม็ดทรงยิ้มให้ฉันเหมือนกัน ในจิตสำนึกฉันรู้สึกตื่นเต้นและปลื้มปิติมากถวายความเคารพท่านแล้วท่านก็หายไป ฉันยังดิ่งอยู่ในสมาธิแต่ก็มีเสียงเรียกว่ากลับเถอะกลับเถอะพร้อมกับเสียงเรียกก็มีลมมาพัดที่แขนซ้ายทำให้เกิดความรำคาญฉันจึงกลับด้วยความจำใจ เสร็จแล้วฉันก็พนมมือและตั้งจิตอธิษฐานแผ่อานิสงส์ไปยังพี่สาวที่นอนเจ็บอยู่ด้วยดวงจิตที่แน่วแน่ขอให้รอดปลอดภัยด้วยแต่ในใจฉันก็ยังคิดกังวลอยู่ตลอดทั้งวันจนถึงเวลานอน รุ่งเช้ายังมืดอยู่กะว่าคงเป็น6 โมงเช้าได้ก็มีเสียงโทรศัพท์จากน้องสาวว่าพี่สาวอาการพ้นอันตรายแล้วและบ่ายนี้เขาจะย้ายออกจากห้อง ICU ไปนอนห้องพิเศษแล้ว ฉันได้รับฟังด้วยความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง เช้าวันนั้นก่อนออกจากบ้านไปเยี่ยมพี่สาวได้เข้าห้องพระสวดมนต์ภาวนาทำวัดเช้าตามปกติแล้วก็กราบระลึกถึงพระเดชพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ที่ทรงเสด็จมาช่วยโปรด ด้วยบารมีของพระองค์ท่านโดยแท้ทีเดียวมิต้องสงสัย ฉันไปถึงพี่สาวซึ่งเป็นที่น่าประหลาดที่มองดูไม่มีอาการของคนเจ็บหนักพ้นตายมาหยกหยกหลงเหลืออยู่เลย พูดคุยได้อย่างดีและความจำก็ดี ยังอุตส่าห์ขอบใจที่ฉันมีแผ่อานิสงส์ไปให้เธอบอกได้นอนครึ่งหลับครึ่งตื่นรอรับอานิสงส์จากฉันทุกขณะที่รู้สึกตัว และฉันก็ได้บอกให้พี่สาวทำสมาธิจิตโดยทำจิตว่างท่องพุทโธอยู่เรื่อยๆขณะที่นอนพักฟื้นและให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดตลอดไป พี่สาวฉันได้กลับบ้านหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์และมีชีวิตอยู่ต่อมาอีกถึง4 ปีถึงได้ถึงแก่กรรมโดยนอนพนมมือทั้งสองไว้บนอก ก่อนจะสิ้นลมโดยไม่มีใครรู้ในตอนดึกและกว่าลูกๆจะรู้เอาตอนเช้าร่างก็แข็งแล้ว ตอนจะรดน้ำถึงกับต้องแยกมือออกจากกันและมือขวาที่รอรดน้ำนั้นก็แบอยู่ในลักษณะมือที่ยังพนมอยู่ก่อนตายโดยไม่เปลี่ยนแปลง มีบางท่านเถียงฉันว่า อานิสงส์ของเราที่แผ่ไปให้ใครก็ตามถ้าบุคคลผู้นั้นเป็นคนจะรับไม่ได้นอกจากคนคนนั้นเป็นเปรต ถ้าอย่างนั้นที่พวกเราชาวพุทธทำบุญให้คนตายกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลหรือเมื่อครบวันตายญาติพี่น้องพ่อแม่เมียผัวที่ทำบุญแล้วพระบังสุกุลให้ก็ไม่มีทางที่จะไปถึงผู้ตายที่เราแผ่กุศลผลบุญไปให้นอกจากผู้ตายนั้นจะเป็นเปรตหรือ ใครจะว่าอย่างไรก็ตามฉันขอคัดค้านและปักใจเชื่อว่าอานิสงส์ของเราที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมและกรรมดีแล้วตั้งใจแผ่อานิสงส์อุทิศให้แก่คนหรือผู้ที่ถึงแก่กรรมไปแล้วนั้นต้องได้รับผลอานิสงส์นั้นแน่นอน ดังเรื่องที่ได้เกิดขึ้นแก่ตัวฉันเองและพี่สาวเป็นตัวอย่าง นอกจากพี่สาวแล้วยังมีคุณแม่อีกคนที่ฉันทำบุญตอนคุณแม่เสียโดยมีอาจารย์เบาเอิงมาเป็นคนจัดทำพิธีกงเต็กให้คุณแม่ ตอนที่ฉันทำแทบจะทะเลาะกับพี่ๆซึ่งเขาพากันคัดค้านว่าหลงเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มีอย่างที่ไหนเอากระดาษมาเผาแล้วจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นจริงไปให้ถึงแก่ผู้ตาย ฉันกับคุณกฤษเราสองคนเถียงกันหัวชนฝาบอกประกาศเลยว่าใครจะร่วมเงินก็ร่วมใครไม่เชื่อไม่ร่วมเงินเราสองคนจะทำเองหมดเท่าไหร่ก็หมดไป เรื่องนี้เกิดมาตั้ง 35 ปีมาแล้ว ฉันยังจำได้ว่าได้จัดซื้อตึกหลังใหญ่มีระเบียงรอบตัวตึกทั้งชั้นบนชั้นล่างซื้อรถยนต์และของใช้ที่จำเป็นอีกหลายอย่าง เวลาทำพิธีก็ต้องเตรียมเศษสตางค์เหรียญเล็กๆอันละ5สตางค์ไว้เป็นกรอบเวลาเดินขึ้นสะพานพอจะลงก็มีที่รองรับสตางค์อยู่ทางขวามือเราก็จะทิ้งสตางค์ลงไปทุกครั้งที่เดินผ่าน ท่านเบาเอิงก็จะเคาะอะไรก็จำไม่ได้แล้วก็จะมีเสียงเหมือนระฆังเล็กๆสั่นดังกริ๋งกริ๋งคุณพ่อและพี่ๆที่ไม่เชื่อก็มาร่วมเดินด้วยจำไม่ได้ว่าเดินกี่รอบแต่เดินวนไปวนมาขึ้นขึ้นลงลงสะพานหลายหน เวลาเดินใจฉันมั่นคงแน่วแน่แผ่อานิสงส์ไปให้คุณแม่ตลอดเวลา และจิตนั้นก็มุ่งมั่นขอให้ถึงคุณแม่ให้ได้ เหตุที่ทำให้รู้ว่าถึงคุณแม่ก็คือ งานศพคุณแม่ผ่านไปจนกระทั่งเผาเรียบร้อยเราสองคนก็ไปพักผ่อนที่ฮ่องกง หลังจากคุณแม่เสียประมาณ3 เดือนเศษ คุณแม่มาเข้าฝันฉันที่ฮ่องกง จำได้ว่าคุณแม่ใส่เสื้อผ้าแพรดอกที่ชอบใส่ประแป้งเต็มหน้าเดินอยู่บนตึกหลังใหญ่มีระเบียงรอบบ้านคุณแม่เรียกชื่อฉันบอกว่าขอบใจนะที่ทำให้แม่แม่ได้รับทุกอย่าง ท่านพูดจายิ้มแย้มอ้วนท้วนสมบูรณ์ฉันก็ขึ้นไปหาคุณแม่บนระเบียงตึกด้วยและในฝันว่า แม้คุณแม่มาอยู่เสียไกลจังคิดถึงคุณแม่เหลือเกินได้กอดคุณแม่แล้วถามว่าคุณแม่ต้องการอะไรอีกไหม คุณแม่ยิ้มแล้วบอกว่าแม่สบายแล้วไม่ต้องการอะไรอีกถ้าแม่มีอะไรจะไปบอกลูกนะ ฉันนอนฝันที่โฮเทลในฮ่องกงทั้งที่ในใจฉันมิได้มีคุณแม่อยู่ในสมองเลยเพราะช้อปปิ้งเสียจนเหนื่อยตื่นขึ้นมาเล่าฝันให้คุณกฤษฟัง คุณกฤษเองเป็นคนจำได้ว่าตึกที่เราซื้อให้คุณแม่ในพิธีกงเต็กนั้นเป็นตึกที่มีระเบียงล้อมรอบฉันจึงจำได้และขนลุกซู่ด้วยความปิติว่ามีเสียแรงที่เราตั้งใจทำให้คุณแม่และแล้วอานิสงส์นี้ก็ถึงคุณแม่จริงๆเอาละครับจบ EP ที่ 14 แล้วอย่าลืมกลับมาติดตาม EP ที่ 15 ได้ใหม่เร็วๆนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ